ชีวิตนะคะ นี่คือชีวิตไลฟ์สไตล์นะคะเพื่อนๆนะคะชีวิตไลฟ์สไตล์นะคะ ตั้งกล้องตรงๆก่อนนะคะ นี่คือชีวิตไลฟ์สไตล์นะคะแล้วก็ Freedom Time Freedom Economic นะคะก็อิสรภาพทางเวลานะคะ นี่คือชีวิตไลฟ์สไตล์ อิสรภาพทางเวลานะคะเพื่อนๆนะคะอยากให้เพื่อนๆมาใช้ชีวิตด้วยกันนะคะแล้วก็มาทำธุรกิจ Network Marketing ด้วยกันนะคะ พี่คิมใช้ชีวิตแบบสบายๆนะคะตั้งแต่อายุห้าสิบห้าจนถึงหกสิบหกนะคะก็สบายโคตรๆเลยค่ะสิบปีเต็มนะคะก็ไม่ได้ ไม่ได้ เป็นบางครั้งนะคะที่เราทำธุรกิจ Network Marketing เราก็ต้องซีเรียสบ้างเราก็ต้องซีเรียสนะคะซีเรียสบ้างแต่เรามันจะมีเวลาพักผ่อนนะคะ เวลาพักผ่อนจะไม่เหมือนกันกับคนอื่นเขานะคะแล้วการทำธุรกิจ Network Entrepreneur นะคะเป็นนายจ้างของตัวเองเป็นเป็นเจ้าของกิจการเองเป็นนายจ้างของตัวเองนะคะไม่ขึ้นตรงต่อกับใครแล้วก็ทำธุรกิจในระบบ Network นะคะไม่ต้องทำ ไม่ต้อง เป็นกังวลมากมายในการทำธุรกิจทุกๆอย่างนะคะเหมือน ถ้าคุณมีห้างร้านมีบริษัทมีร้านอาหารมีกิจการคุณต้องเฝ้ากิจการคุณยี่ ตลอดเวลาใช่ไหมคุณจะไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ปลีกตัวไปลำบากคุณต้องหาคนมาแทนแบบประเภทที่ว่า คนที่มาแทนก็ต้องเป็นคนที่ไว้ใจได้นะคะค่ะ ถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆเขาก็จะมีพนักงานประจำพนักงานชั่วคราวมาแทนพนักงานประจำนะคะสามารถเอาไปท่องเที่ยวได้อะไรเงี้ยแต่คุณก็ยังรับอัตราเงินเดือนของมนุษย์เงินเดือนนะคะการรับอัตราเงินเดือนของมนุษย์เงินเดือนนะคะถามว่าเมื่อไหร่คุณจะได้จับเงินร้อยล้านพันล้านนะคะ ถ้าคุณต้องการเพื่อนๆต้องการจับเงินแบบรวดเร็วร้อยล้านพันล้านนะคะแบบรวดเร็วนะคะคุณต้องมาทำในธุรกิจ Network Marketing นะคะออนไลน์ Network Marketing ในระบบ เอ ไอ System โอเคเนาะพี่กิมฝากไว้แค่นี้นะคะนี่คือชีวิต ยกตัวอย่างให้ดูยกตัวอย่างให้ดูนะคะนี่คือพี่กิมนะคะที่ใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์นะคะ Freedom Time Freedom Economic ทุกอย่างนะคะ ค่ะอิสรภาพทางเวลาแล้วก็อิสรภาพทางการเงิน โอเคเนาะไม่มี limit มาจำกัดเราไม่มี limit มาจำกัดเวลาเราไม่มี limit มาเพดานมาจำกัดอัตราเงินของเราสามารถทำได้ทะลุเป้านะคะ ไปที่ไหนก็ได้ทั่วโลกใบนี้นะคะนี่คืออิสรภาพทางเวลาสามารถท่องเที่ยวได้ทั่วโลกทำงานได้ทั่วโลกที่ไหนก็ได้นะคะ ชีวิตดีๆ ชีวิตเลือกได้ แค่นี้เนาะนี่คือพี่กิมยกตัวอย่างเอาพี่กิมเองนะคะ ให้ดูว่านี่คืออิสรภาพทางเวลาและอิสรภาพทางการเงินนะคะ ชีวิตนี้สบายโคตรๆเลย ทำถูกแล้วที่จับธุรกิจ Network Marketing นะคะ ทำถูกต้องเลยที่พี่กิมเจาะธุรกิจ Network Marketing นะคะ สุดยอด สุดยอดของชีวิตนะคะ แค่นี้เนาะฝากไว้แค่นี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ คลิปต่อไป Bye thanks for watching.